สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ กับแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับวันนี้เราจะมาเดิน ลักษณะการเดิน ทรงดาวกระจายนะครับ ทรงดาวกระจายสองศร สองศรทรงนี้นะครับ อืม อย่างนี้นะครับว่า พอที่จะเอาไปเล่นได้ไหมสนุกสนุกนะครับ แต่ก็เป็นแต้มเสี่ยงอยู่แล้วเนาะ แต้มเสี่ยงแน่นอนแหละครับ สองศรแบบนี้ บางคนก็เรียกศรคู่นะครับ บางท่านบาง เซียนเขาก็เรียกศรคู่ ไปยังไงดี ไม่เคยซ้อมนะครับ <laughs> แต้มพวกนี้ไม่ซ้อมอยู่แล้วครับ มีแต่ เดาเอาละงานนี้ครับ ไม่เคยซ้อมอยู่แล้ว คู่แข่งกดดันขึ้นมาตัวนี้ ก็มีแต่อย่างนี้งานนี้ น่าจะขึ้นมาต่อสองไหมสามสองยี่สิบแปด มาดูการแก้ปัญหาของผมว่าจะ ไปได้ดีสักแค่ไหนนะครับ เอาละครับคู่แข่งก็เตรียม ที่จะขึ้น มาทาบต่อนะครับ สองศรสองศร จะขึ้นทั้งเดินก่อนและเดินหลังนะครับรูปทรงนี้เลย ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าเฮ้ยมันน่าเอาไปเล่นไหมมัน มันน่าเอาไปเสี่ยงเล่นๆสักหน่อยไหมอะไรประมาณนี้ เสมอได้เป็นดีนะครับเสมอได้แสดงว่าเราประสบความสำเร็จเพราะมันคือแต้มเสี่ยงนะครับ แต้มที่แต้มเสี่ยงหมายความว่าแต้มที่ มีโอกาสแพ้สูงนะครับ แต้มที่เดินไม่รัดกุมรูปทรงแปลกๆไม่เป็นรูป สมมาตรเท่าไหร่นะครับ <laughs> เอียงหน้าเอียงหลังนะครับ โอเค ขึ้นไป ขึ้นมาแล้วครับ ผมต้องวัดดวงแล้วสองแลกสองนะครับผมว่าจะเอาสิบหก สิบเก้าแล้วเราก็กินสองกลับ ไป สองแลกสองนะครับงานนี้ เสมอได้แสดงว่าเราประสบความสำเร็จ ชนะแสดงว่าเป็นผลพลอยได้ <laughs> ผลพลอยได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราเก่ง มันคือผลพลอยได้ อาจจะฟุก จาก เขาเดินผิดก็ได้ ขึ้นมา จับนี่ก่อนเผื่อได้ต่อสอง แปดไปสิบเอ็ดอะไรประมาณนี้นะครับ เอาละครับทำให้คู่แข่งคิดหนักเหมือนกันนะ อ้าวได้กินฟรีหนึ่งตัวเขาทำอะไรเนาะนี่ ได้กินฟรีหนึ่งตัว อ๋อเข้ากิน เข้ากินเข้ากิน มานี่ก่อนเพราะว่าเราเดินหนีไม่ได้ เดินหนีไม่ได้ไปนี่ครับ ไปฆ่าฮอตก่อน ไปฆ่าฮอตที่อยู่หมายเลขสามนะครับ เอาละครับลงมาแล้ว ฆ่าฮอตนะครับหนึ่งตัว เฮ้ย ไม่แน่เหมือนกันนะครับนี่พอลืมหูลืมตาได้อยู่ ไม่แน่เหมือนกันโอ้จับกินซะด้วยเอาจับกินเข้าทางเราเลยเรียบร้อยครับผมชนะเฉยเลย ไม่แน่เหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> เอาละครับสองศรเราทำงานแล้ว สองศรเราทำงานไปครับ มานี่ ขึ้นมานี่ ไป ไปครับ สองศรสอนคู่ ขึ้นไป เดินทั้งก่อนและหลังนะครับ จะเดินทั้งก่อนและหลัง ต่อขึ้นไปครับ มานี่ ขึ้นไป ขึ้นไป ไปนี่ ไปนี่ครับ มาแล้วเขาก็เตรียมตั้งต่อเหมือนกัน ขึ้นไป เตรียมตั้งต่อ สองศร ไป เอาดูโทษทีไปครับ ขึ้นมานี่ ไม่ต่อเว้ย เข้าใจว่าเขาจะต่อเจ็ดมาสิบเขาไม่ต่อนะครับ เดินนี่ก่อนเผื่อเขาเผื่อเขาเข้ากินสามสิบนี่เข้าทางเราเลยนะ ถ้าเขาเข้ามาเลขสามสิบอ่าเขารู้นะครับ เขารู้เขารู้ ถ้าเข้าสามสิบนี่เข้าทางเลย มานี่ ไปนี่ครับ ลงมานี่ ขึ้นไป ไปครับ ไปนี่ นี่แหละครับผมรอจังหวะนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว <laughs> รอจังหวะที่จะได้ร่มตัวนี้นะครับ อ่า ขอเสมอเป็นพอครับ ขอเสมอเป็นพอ จับตัวนี้ เตรียมค่าฮอตถ้าเราได้เข้าฮอตสองตัวแล้วก็ไม่แน่นะ เราอาจจะชนะได้นะครับนี่ครับ มาได้เอาความได้เปรียบตรงนี้แหละ ถ้าเราเข้าฮอตสองตัวได้ <coughs> เพราะอีกเต้เพราะอีกตัวหนึ่งเราอยู่สูง มีโอกาสได้เข้าฮอตสูงนะครับนั่นแหละครับเขายึดแล้วไปครับไปนี่ก่อน อ้าวเราไม่แน่เอาจัดชนะสองกระดานเลยนะนี่หาว่าไป ไปนี่ครับจับเลย มานี่ครับ อยู่ไหมนี่อยู่อยู่อยู่มัดได้แหละ อยู่เลยแหละครับงานนี้ เรียบร้อยครับเราชนะสองกระดาน ไปครับ คู่ที่สองของสองศรนะครับ ไปครับเอาแปลกๆนะครับแฟนๆเรียกร้องมาให้เดินแปลกๆแหวกแนว อยากดูวิธีแก้ปัญหาว่างั้นนะครับ อันนี้คือคอนเซปต์ของการเดินแต้มเสี่ยง ในครั้งนี้นะครับ อยากดูหมากแปลกๆแหวกแนวเพื่อดูวิธีแก้ปัญหาว่างั้น ขึ้นไป อืม ไปนี่ครับ อุดเข้าไป ส่วนใครอยากดูแต้มหลักๆที่เป็น แนว ถูกต้องหรือถูกต้องที่สุดอาจจะไม่ถูกต้องมากนะครับ ก็ไปดูที่ช่องคัมภีร์หมากฮอสนะครับ แต่ถ้าแต้มเสี่ยงแต้มมันๆก็ต้องมาทางนี้ ลุ้นดีนะครับ ที่ช่องเกม ขึ้นมานี่ ไป ขึ้นมา ไปครับ ขึ้นมานี่ต่อ ไปนี่ เข้ากินเก้ามาสิบสาม มันต้องมานี่อยู่แล้วแหละไม่มาไม่ได้นะครับ ไม่มาเสียเปรียบเยอะ อุด สิบสี่ สิบแปด ตามสเต็ปนะถ้าผมอ่านไว้ อ่า สิบสี่ สิบแปด สิบเจ็ด สิบสี่จะคุ้มไหม สิบเจ็ด สิบสี่ ไปนี่ให้เลือกกิน ให้เลือกกินก่อน จะกินมาทางยี่สิบเจ็ดหรือว่าจะกินไปทางยี่สิบห้า ก็ต้องไปทางยี่สิบห้าอยู่แล้วเนาะ แล้วเราค่อยต่อสองนะครับทีนี้ กินไปทางนี้เรา คู่แข่งเลือกที่จะกินสองร่วมกับกินหนึ่ง อ้าวเราแพ้แล้วงานนี้ ไม่รอดแน่นะครับ เอ้าทำไมเดินไปทางโน้นผมก็ฆ่าฮอตสิ อันนี้ไม่มีอะไรกับเขาไม่มีใต้โต๊ะเขาแน่ๆนะครับ <laughs> เขาน่าจะเดินผิดนะครับเขาน่าจะเดินผิด ไม่มีใต้โต๊ะคู่แข่งแน่ๆ ดึงไปให้ผมฆ่าฮอตเฉยเลย จับกินหนึ่ง หนี ไล่ตามกินหนึ่ง กินหนึ่งตัวเรียบร้อยครับชนะเลย โอเคคู่แข่งกดยอมแพ้ไป มาครับ สองศรสองศร มานี่ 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 โอ้โหสามเรียง ขึ้นไป เป็นรูปแบบที่สวยงามอีกรูปหนึ่งเลยนะครับ ผมว่านะ ขึ้นไป เอาละครับเข้ามาแล้ว ขึ้นไป มานี่ หลบก่อน คือถ้าต่อเราคือถ้าต่อเราเสียเปรียบเร็วแน่ๆนะครับ ผมก็เลยไม่อยากต่อเลือกกิน อ่ากินมาทางนี้ก็กินกลับ มานี่ ขึ้นไปโอ้เสียเปรียบ ยังไงก็เสียเปรียบครับเกมนี้น่าจะแพ้แหละ ไม่น่ารอด เกมนี้ไม่น่ารอด ถ้าเราเดินสิบสอง สิบหกให้กินแล้วเราแทรกกิน ไปนี่ แทรกกิน เอาละครับอุดแล้วงานนี้ โอ้ไม่รอดแน่นะครับแพ้ครับโอเค แพ้บานเลย <laughs> โอเค เสมอกันนะครับสำหรับคู่นี้ มาคู่ที่สามเจอคนเดิมของคู่ที่สองครับพอดีเราจะได้แก้มือเขาสักหน่อย เราชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ เราอยาก เราอยากมี แต้มที่ดีกว่านี้ จะเอายังไงดี โอเคสองศรสองศร โอเคต่อไปดีกว่าไหม อืม ขึ้นไป เมื่อกี้นี่แพ้รูปนี้เนาะแพ้รูปนี้นะครับ ขึ้นไปเปลี่ยนตัวเดิน เอาละเข้ามุมนะครับ หลบเข้ามุม ไป ขึ้นไป ขึ้นไปแต่เท่า เท่าที่เล่นมาตัวนี้นะเสี่ยงที่สุดแล้วนะผมว่า อ่อนยวบยวบเลย <laughs> เห็นเห็นว่าอ่อนมากเลยนะครับ เห็นเห็นว่าอ่อนมากเลยไปยากนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้ยากที่จะชนะคู่แข่งก็เห็นเห็นอยู่แล้วเนาะ ผมก็ว่าผมเต็มที่แล้วนะสำหรับเต็มตัว สองศรเนี่ย ไม่ไหวครับทานหมากปกติไม่ไหวแน่ๆถ้าจะเอาไปเล่นเนาะ ดูจากวิดีโอชุดนี้แล้วก็รับไปพิจารณาด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจแต้มแปลก สองศรนี่ก็เสี่ยงสูงมากเกินไป เสี่ยงสูงมากเกินไปครับ เขาคงไม่มีใครเดินให้กินสามกินสองง่ายๆนะครับเซียนหมากฮอสทุกวันนี้ เป็นไปได้ยากนะครับ ไป อันนี้ลองดูสักตั้งหนึ่ง ลองดูสักตั้งหนึ่งเผื่อมีอะไรดีๆอย่างน้อยๆก็เห็นหน้าฮอสแล้วแหละ <laughs> คงไม่แพ้ขาดนะครับ อย่างน้อยๆก็เห็นหน้าฮอส ไป นี่เขาต่อสองยี่สิบสามสิบเก้านี่ก็ไปเยอะแล้วนะเราก็ถือว่าเสียเปรียบแล้วครับนั่นไง ว่าแล้วเขาก็ต่อจริงๆนะครับ ว่าแล้วเขาก็ต่อจริงๆไป ขึ้นมานี่ ไป อ้าว ต่อลดกำลังพลไปเรื่อยนะครับเล่นฉลาดมาก สี่ต่อสามเลยทีนี้ <laughs> แกเล่นลดกำลังพลไปเรื่อยๆเฉยๆนะครับ ไม่ต้องแบบไม่ต้องใช้ความคิดวางแผนมากก็คือลดอัตรากำลังไปเรื่อยๆ มันก็ยวบยวบลงไปเรื่อยๆเวลาเขาต่อเรา โอกาสแพ้ก็สูงขึ้นเรื่อยๆ อ๋อเห็นไหมครับ เอาง่ายๆเลยครับต่อเฉยๆเนี่ย โอ้โห คนนี้สุดยอดเลย ชนะเห็นเห็นเลยงานนี้ มานี่ ขึ้นไป มานี่ ไป ไม่ไหวนะครับ เล่นยาก เล่นยากเล่นยาก นั่นนะครับเรียบร้อยนะครับ อ่ะนะครับ แพ้เยอะมากนะครับสำหรับสองศร ไม่ work นะครับ มาอีกสักกระดานหนึ่ง โอเค ต้องไปอาจจะต้องไปดัดดัดแปลงการเดิน ดัดแปลงการเดินนิดหน่อย เพื่อไม่ให้คู่แข่งกดเข้ามาหน้ากระดาน เดี๋ยวลองไปศึกษาดูใหม่ก่อนนะครับ ถ้าคิดจะเอาดีตัวนี้ไปเดินนะ อาจจะต้องมีการดัดแปลงการเดินใหม่ แต่คงรูปสองศรไว้ก่อน ขึ้นมานี่ ไปครับ เข้ากินเรา หนีกินฟรีเราซะน้องงานนี้ หนึ่งมาห้าซะน้องไม่มานะครับ เข้ามุมก่อน สิบสี่สิบเจ็ด ตรึงกำลัง มานี่ มานี่ ไม่ใช่เล่นๆนะยากนะครับ แล้วคนนี้เขาก็ เดินดีซะด้วยนะ <laughs> แกก็ไม่มีผ่อนเหมือนกันนะครับคนนี้ เซียนท่านนี้ก็ไม่มีผ่อนเหมือนกัน ร่มได้ไหมได้นะผมว่า ยี่สิบเก้ายี่สิบห้า กินมาสิบเจ็ดกินไปหมายเลขเจ็ดโอเค สักหน่อย ซะหน่อย อ่าสนุกสนานครับต้องซีเรียสอะไร ขึ้นไป อืม แกคิดนานเลยทีนี้ อ๋อแกลองต่อนะครับแกไม่หนีนะ แกไม่ใช้การหนีแกใช้ต่อ กินหนึ่งตัว สิบเจ็ดยี่สิบสองเข้าฮอตหรือเปล่า นั่นนะครับเข้าฮอต มานี่ จับนี่ หนี ไล่ไปทางนู้น ไปนี่ ขึ้นมานี่ ไปนี่ครับ มานี่ ให้กิน ไป ดักทาง ถอยมานี่ อ้าวไม่แน่นะนี่ ถ้า สิ่งที่น่ากังวลก็คือหมายเลขสิบเก้าของเขานะครับตัวเบี้ย เอาละครับเดินลงมา เพื่อความปลอดภัยต้องเดินลงมาเราเข้าฮอตไล่กินทีนี้ ถ้าเขาเดินยี่สิบสี่ ยี่สิบแปดผมจะเดินหนึ่งมาห้าแพ้ผมนะครับ แต่ถ้าเดินยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดผมจะเดินสิบเจ็ดมาสามสิบเอ็ดแพ้ผมเหมือนกันอ้าวฟลุกเฉยเลยครับ แพ้นะครับ แต่ถ้าเดินสามสองยี่สิบแปดผมก็จะไปเดินสิบเจ็ดมาสามสิบเอ็ดเช่นกันก็แพ้ผมอีก อ้าวแพ้เราแล้วนี่หว่าเนี่ยแพ้นะครับเนี่ย แพ้เลยนะครับ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อว่าเกมนี้ชนะได้ครับโอเคครับ สนุกสนาน